วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำตัวเลขนี้มาให้เห็นก่อนนะครับว่าการส่งออกปี สองห้าหกเจ็ด นะครับต่อเนื่องถึง หกแปด เนี่ยนะครับตัวเลขที่ผ่านมานะครับถ้าทั้งปีเนี่ยตอนนี้เอาเร็วๆขยายตัวประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในช่วงครึ่งปีเนี่ยมันเติบโตอย่างมากเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเคยมีผู้สื่อข่าวถามผมว่าเอ๊ะตัวเลขมันดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะตัวเลขที่ส่งออกอเมริกา นะครับหลักใหญ่แล้ว นะครับหลักใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากการที่ มีฐานสูงแล้วก็ front load ในการ ส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกนะครับครึ่งปีแรกตัวเลขการส่งออกเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ แต่ทั้งปีนะครับ run rate ออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับครับผมนะแต่ก็ค่อนข้างน่าตกใจนะครับว่าในช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับตัวเลข drop ลงมาเติบโตประมาณสัก ห้าจุดเจ็ด นะครับ มัน by มันก็คือตุลาเทียบกับปีที่แล้วตุลาของหกแปดเทียบกับตุลาของปีที่แล้วนะครับนะฮะ แต่นี้ในช่วงที่กำลังรันต่อถึงปลายปีตอนนี้นะครับตัวเลขการส่งออกเนี่ยค่อนข้างเติบโตไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะฮะไม่ไม่เป็นตัวเลขที่ดีเท่าไหร่เลยในมูลค่าปัจจุบันนะครับครับ ปีหกเจ็ดที่เกิดขึ้นนะครับมูลค่าก็ประมาณตามตัวเลขนะครับ สามแสน นะครับ สามแสน ครั้งแรกเลยนะครับขยายปีขยายตัวเติบโตมาเกือบ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปริมาณการส่งออกนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับในแง่ของ การคาดการณ์ของณต้นปีของปีหกแปดหรือปลายปีที่แล้วนะครับ ทุกสำนักเลยคาดการณ์ก็บวกประมาณสักนะครับ สามจุดห้า บ้างธปท.บอกว่า สองจุดเจ็ด บ้างนะครับแต่ตัวเลขที่ปรากฏขึ้นจริงๆมันเติบโตประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างที่นำเรียนนะครับอย่างที่บอกไปทีนี้มาดูว่าปีหน้าเนี่ยมันแต่ละสำนักก็